สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงานจะมาอธิบายการเปลี่ยนอีเมลในระบบของ SMEMOVE แต่ส่วนนี้การเปลี่ยนอีเมลจะสามารถทำได้เฉพาะกิจการที่เป็นแพ็กเกจ Basic Premium และแพ็กเกจ Pro นะครับ เพราะจะต้องใช้งานเป็นการเพิ่มจำนวน User เข้าระบบครับ เข้าที่เมนูตั้งค่า เลือกสิทธิผู้ใช้งาน กดที่เพิ่มใหม่นะครับ แล้วก็กดที่สร้างใหม่ ให้ระบุ User ที่เป็นอีเมลใหม่ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ เลือกสิทธิ์ให้เป็นแอดมิน กดสร้างผู้ใช้งานครับ เมื่อทำการเชิญเรียบร้อยแล้วก็ให้เข้าที่อีเมลใหม่เพื่อตอบรับคำเชิญครับ ทำการล็อกเอาท์ออกจากอีเมลเดิมครับ และกดล็อกอินด้วยอีเมลใหม่ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เข้าที่เมนูตั้งค่า เลือกสิทธิผู้ใช้งาน ให้กดคลิกคำว่าจัดการหลังอีเมลที่เราต้องการลบนะครับ เลือกลบผู้ใช้งาน ระบบก็จะให้เลือกว่าต้องการโอนสิทธิเอกสารของ User ที่ลบออกไปแล้ว ให้กับ User ใด กดดำเนินการต่อครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนอีเมลของระบบ SMEMOVE ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานด้วยอีเมลใหม่ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ